แต่ยังเก็บเธอไว้ในหัวใจตลอดเวลา กับแววตา คู่นั้นของเธอ ผ่านมาจากว่ากี่ปีไอ้คนนี้ก็ยังคือเก่า ใช้ชีวิตอยู่กับความเหงาพันความเศร้าในวันที่บ่มีไผ ได้มาพบเธออีกครั้งอ้ายยังมีความในใจ เจ้าสิคิดจั่งใดหากอ้ายสิถามถึงความหลัง ของสองเฮา ยังฮักกัน อยู่บ่
ป้า
คนงาม
มึงร้องเพลงม่วนเดี๋ยววะมึงบ่ไปหาเป็นนักร้องวะ
สิบปีลำเศร้าปีลำอ้ายยังจำคำเก่า
เบิ่งกูสิอยู่มึง อิง
ยังบ่เคิ
อ ง
ย
ว้ายอิง
ลืม อิหยังปุกกี
อุ้ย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 
้ โอ้ย
มึงคือร้องเพลงม่วนแท้ มึงเป็นหยังจะมาไปเป็นนักร้อง
มึงเว้าอีหลีบ่
เสื้อกูเดอะวอยปีนี้นะ ของมึงล้วนล้วนโตเต่งเลยเพื่อน
อุ้ย มึงเว้านี่กูฮึกเหิมนะนี่
เสื้อกูนับนุ้นนับนุ้น
กูเอาแท้เด้อมึงเว้าจั่งสิ
อู้จัดไปจัดไปเต็มที่เลยเพื่อน
แล้วมึงมาให้หยังนี่
กะเฮ็ดผมให้แน่
รีดคือเก่า
กะย่องๆไปนี่ล่ะ
เออ เหนียวเนาะผมมึงนี่เนาะ
เฮ้ยธรรมดาแล้วเนาะ อิง
เออ
ฉันบอกก็เว้าเด้อ ระดับเธอต้อง The Voice เด้บ่สั่นก็ไม่ท่องคำไม่เบิดหนีไปจังสิแหม่
อุ้ยปุกกี้มึงก็ย่องกว่าคักเนาะ
เอาอีหลีกูบ่ได้ย่องไปทั่วเด้อนี่ มีเคยมีคนย่องบ่ว่ามึงร้องเพลงม่วน
เอาเว้าก็เว้าเด้อ
เออ
ตอนกูอาบน้ำอยู่หั่น
อืออือ
กูร้องเพลงในห้องน้ำ พ่อกูได้ยินก็ยังว่าเสียงกูม่วนม่วนว่าซั่น
ปานนั่นติ
เออก็ปานนั่นพุ่นละ
<laughs> อีห่านี่ก็ย่องขึ้นเว้ยเอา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 เฮ็ดดีๆเด้อผมน่ะ
เออ
เออ
เออว่าแต่เพลงมึงอะเป็นจั่งใดล่ะ
ว้ายอยู่ยอดไผ่พุ่นเหรอ
<laughs> ชื่อเพลงหยังเกาะ
เก็บใจไอไว้
อื
ไปฟังเด้อประมาณร้อยร้อยร้อยเอ้ยร้อยล้านวิวพุ่นไป
ม โอ้ย
กล้องกล้องกล้องไว้หาเลขคอต่อช่องของเฮาน่ะ
โอ้ยกูก็เบิ่งตลอดหั้นล่ะช่องนี้นะ
เว้ยสนใจบ่เพื่อน
เว้าก็เว้าทอกกี้ ให้กูถามอีกจักเทื่อแหน่
อืออืออือ
มันม่วนอีหลีบ่วะ
อุ้ยที่สุดของที่สุดแล้วเพื่อน กูย่องมึงนะนี่
กูขึ้นแล้วเด้อนี่นะ
เฮ้ยหาย่องขึ้นอีกแล้ว
รายการใดดีวะ
เฮ้ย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 
อืมมึงแน่ใจอยู่บ่ว่ากูเป็นนักร้องได้หั่น
อุ้ยสายตากูระดับแมวมอง ได้ ดังแท้แน่นอนเลย
เฮ้ย
อืม
ข้าสั่งกูสิลองเบิ่ง
จวด เออจวดจวด